สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่ช่องหมอยาคาเฟ่กับชายาชยานันท์นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดในบ้านเราตอนนี้ก็กำลังระบาดรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันหนึ่งก็ 2-3 พัน มีประชาชนที่เสียชีวิตไปแล้วก็หลายรายนะคะ ดังนั้นตอนนี้ประชาชนทุกคนก็มีความตระหนกและหวาดกลัว จึงออกไปหาตัวช่วยหรือสมุนไพรที่เขามีการโฆษณาว่าสามารถที่จะป้องกันโควิดได้ นั่นก็คือตัว สมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะคะคำตอบ ก็คือไม่สามารถป้องกันโควิด -19 ได้นะ แต่ใช้ในการรักษาคนไข้ที่มีอาการไข้ มีไอ ในรายที่ไม่รุนแรง และขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์ด้วยนะคะ สารประกอบสำคัญในตัวฟ้าทะลายโจรก็จะมีชื่อว่าแอนโดกาฟูไลค่ะ เขาจะมีฤทธิ์ในการยับยั้งการแบ่งตัวของ ไวรัสโควิด -19 ได้นะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การวินิจฉัยของแพทย์นะคะ ว่าจะนำตัวสมุนไพรนี้มาใช้รักษาร่วมกับยาแผนปัจจุบันด้วยหรือเปล่า แล้วก็ข้อแนะนำนะคะ ไม่ควรซื้อมารับประทานเพื่อป้องกันเองนะคะ เพราะ ห้ามรับประทานสมุนไพรฟ้าทะลายโจรติดต่อกันเกิน 5 วันค่ะ เพราะจะทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเสีย รู้สึกหนาวแล้วก็แขนขาไม่มีแรงนะคะ ดังนั้นไม่ควรซื้อมารับประทานเองค่ะ และข้อห้ามนะคะ คนท้อง คนที่ให้นมบุตรอยู่ ไม่ควรรับประทานค่ะ เพราะจะทำให้เกิดกลวิรูปได้ หรือคนที่แพ้สารสำคัญสารสมุนไพรตัวนี้นะคะ ก็คือห้าม รับประทานด้วย และต่อไปก็คือคนที่มี โรคความดันหรือรับประทานยาความดันอยู่ควรใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดในตอนนี้ไม่ค่อยดีนัก ก็อยากให้ทุกคน ป้องกันตัวเองให้ดี ถ้ารัฐไม่ล็อกดาวน์เราก็ล็อกดาวน์ตัวเองเนาะ พยายามอยู่ที่บ้านค่ะ แล้วก็ถ้ามีจำเป็นจริงๆที่จะต้องออกก็พยายาม save ตัวเองให้มากที่สุด ใส่แมสเว้นระยะห่างกับคนอื่นนะคะ พกสเปรย์แอลกอฮอล์ แล้วก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดค่ะ แล้ววันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยเพลงแรงๆ ด่าแรงๆ กับคนที่ชอบไปเที่ยวแล้วทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนนะคะ ทำให้เกิดโควิดขึ้นมาอีกรอบนึง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บอกกันไปไม่เคยฟังนะคะ ต้องใส่แมสงดไปเที่ยวในคลับ ติดคนรวยเพราะมาซวยคนจน โควิดพุ่งจนหลายคนต้องดับ อย่าละเลยแม้ฉีดวัคซีนแล้ว ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ต้องมี ต้องใส่แมสเว้นระยะให้ดี หยุดไปแรดอยู่เถอะค่ะอีโดกพง อย่านะคะ อย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก อย่านะคะ อย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก อย่า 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 อย่าไปแรด รีบกลับบ้าน อย่า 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 อย่านะคะ คุณลูกค้าค่ะ อย่า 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 อย่าไปแรด รีบกลับบ้าน อย่า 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 อย่านะคะ คุณลูกค้าค่ะ